ได้เวลาสนุกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะมีโปรแกรมกลับมาหวดกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่หลีกทางให้กับโปรแกรมทีมชาติไปนะครับ ซึ่งคู่ที่น่าสนใจเป็นฟากฝั่งของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรา จะต้องเดินทางไปเยือนน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ ถึงถิ่นเทิร์ฟมัวร์ของเบิร์นลี่ย์นะครับท่านผู้ชม ซึ่งคู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในค่ำคืนของวันอาทิตย์ ตรงกับเวลาบ้านเราก็คือ 2 ทุ่มตรง เรียกได้ว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง เดี๋ยวใน EP นี้โค้ชทวนลิเวอร์พูลจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไป scout วิเคราะห์เจาะลึก ถึงทีมคู่แข่งของลิเวอร์พูลอย่างน้องใหม่เบิร์นลี่ย์ ว่าพวกเขามีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตามไปชมกันใน EP นี้เลย คราวนี้โค้ชทวนขอเล่าย้อนหลังไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม แน่นอนสโมสรเบิร์นลี่ย์เนี่ย อาจจะเป็นน้องใหม่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่ใช่น้องใหม่ซะทีเดียว ซึ่งเบิร์นลี่ย์ทีมนี้ก็เคยลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอยู่หลายฤดูกาลทีเดียว ซึ่งก็เพิ่งจะตกชั้นไปนะครับท่านผู้ชม และก็ตกชั้นไปเพียงฤดูกาลเดียว ก็สามารถที่จะ comeback กลับมาเล่นในลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาได้กุนซือหนุ่มไฟแรงอายุ 44 ปีอย่างสกอตต์พาร์เกอร์เข้ามาคุมทัพ แล้วก็พาเบิร์นลี่ย์กลับมาเล่นในเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนนะครับกุนซือรายนี้ตอนที่เขาเป็นนักเตะเนี่ยโด่งดังมากๆนะครับ รุ่นเดียวกันกับแฟรงค์แลมพาร์ดรุ่นเดียวกันกับสตีเวนเจอราร์ดนะครับ เคยเล่นให้กับทีมนอริชเคยเล่นให้กับเชลซี นิวคาสเซิล เวสต์แฮม สเปอร์ และก็ฟูแลมนะฮะท่านผู้ชม และก็ก้าวเข้าไปติดธงทีมชาติอังกฤษด้วย นะฮะ แล้วก็มาจับงานโค้ชหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดนะครับ ซึ่งแน่นอนด้วยรูปร่างหน้าตาด้วยฝีเท้าของเขา เขาก็ถูกคาดการณ์ว่านะครับจะเป็นโค้ชหนุ่มไฟแรงที่จะประสบความสำเร็จแน่ๆแหละ แต่สุดท้ายแล้วการคุมฟูแลมการคุมบอร์นมัธก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผลงานเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา แล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ก็มาทำงานให้กับเบิร์นลี่ย์ แล้วก็พาเบิร์นลี่ย์นะครับ เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มแจ่มมากๆนะครับ 44 เกมเนี่ยเสียไปเพียงแค่ 15 ประตู สามารถเก็บคลีนชีตก็คือไม่เสียประตูให้กับคู่ต่อสู้ได้ถึง 29 เกม และก็ไม่แพ้ใครในลีก 31 นัด ไม่เสียประตูเกิน 1 ประตูให้กับทีมใดเลยในลีกนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมก็เลยพาเบิร์นลี่ย์นะครับ ตามหลังลีดยูไนเต็ด ก้าวขึ้นมาเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับ นี่คือสถิติที่น่าสนใจในการคุมทัพของสกอตต์ปาร์เกอร์นะครับท่านผู้ชม เรามาเจาะแท็กติกหรือว่าวิธีการเล่นของทีมเบิร์นลี่ย์ภายใต้การคุมทัพของสกอตต์พาร์เกอร์ มาดูระบบของพวกเขานะครับท่านผู้ชมเข้ามาในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ย มีความคล้ายคลึงกับของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะตอนที่เราเล่นเกมรุก กุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะเหลือหลัง 3 นะครับ ถ้าเกิดว่าแบ็คขวาเติม มีลอสเคอร์เคสจะมายืนเป็นข้างหลัง 3 คน มีเคอร์เคส มีฟานไดมีโกนาเต้ ซึ่งของสกอตพาร์เกอร์ก็ทำเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ ใช้คายวอลเกอร์เติม แล้วก็ถอยเจ้าฮาร์ดแมนแบ็กซ้ายมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็ก3คน มีฮาร์ดแมน มีเอสเตปและก็มีเอ็กดาว นะฮะสามประสานนะฮะท่านผู้ชมนะเล่นคล้ายๆกันเลยนะครับกับของกุนซืออาร์เนอร์สล็อต แดนกลางของพวกเขาเนี่ย ดูเหมือนว่าเบอร์ 8 กับเบอร์ 6 เนี่ย จะประสานงานกันค่อนข้างได้ดีมากๆนะครับท่านผู้ชม ทั้งจังหวะสร้างสรรค์เกม แล้วก็ทั้งจังหวะการโต้กลับนะฮะแต่ว่ามีจุดอ่อนอยู่นิดเดียวก็คือจังหวะที่คู่ต่อสู้แทงบอลทะลุกลางมาเนี่ยอาจจะยืนตำแหน่งกันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้มีโอกาสแทงทะลุช่องได้เยอะทีเดียว โดยเฉพาะในนัดที่เจอกับสเปอร์ลูกสุดท้าย ลูก 3-0 นะครับ สเปอร์ก็แทงบอลทะลุ ลายกองกลางนะครับ ไปให้กับกองหน้าของสเปอร์ได้ยิงประตูนะครับ ส่วนเกมบุก ทั้ง ฮุกกูชุกกูเนี่ยซึ่งก็เป็นเด็กเก่าของเชลซีนะครับสวมหมายเลข8เนี่ยเล่นในตำแหน่ง box to box หมายเลข8นะครับนะขึ้นไปช่วยในเรื่องของการเล่นเกมรุกก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ส่วนคนที่โดดเด่นนะครับก็คือหมายเลข6นะฮะมิดฟิลด์หมายเลข6ซึ่งบทบาทหน้าที่เนี่ยจะมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นนะครับ จะไม่ใช่แบบ 6 จ๋าๆนะฮะสำหรับเจ้าคันแลน นะฮะก็มีการเติมเกมขึ้นไปแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับสำหรับแดนกลาง นะครับของเบิร์นลี่นะครับ มีการสลับสับเปลี่ยนกันเล่นกับทางฝั่งของลอเรนซ์เนี่ยลงเล่นในเกมที่เจอกับสเปอร์ แต่ว่าโดนยิงไป 3 ลูก 2 เกมนะครับที่เจอกับซันเดอร์แลนด์และก็เจอกับแมนยูเนี่ยเป็นทางฝั่งของจอร์จคัลเลนได้ลงเล่นแทนนะครับ แล้วก็มี 1 ประตู คาดว่าในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลก็จะยังเป็นจอร์จคัลเลนนะครับลงคู่กับฮุกกูชุกกูในแดนกลาง ส่วนมิดฟิลด์หมายเลข10 ของพวกเขาเมสบลีถือว่ายังโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยสู้ดีมากนักนะครับ ก็ ค่อนข้างอันตรายทีเดียวนะครับ มีความคล่องแล้วก็ ในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมก็พอใช้ได้นะฮะท่านผู้ชมนะส่วนหน้าทางด้านขวาของพวกเขาก็คือจาคอบลาเซน และหน้าทางด้านซ้ายของพวกเขาเนี่ยถือว่าต้องจับตามองดีๆนะครับ ก็คือเจ้าแอนโทนี สามารถที่จะยิงประตูได้แล้ว 1 ลูกนะครับ มีความคล่องเล่นร่วมกันกับกองหน้าหมายเลข 9 ก็คือฟอสเตอร์ได้ดีนะครับนะแอนโทนีหน้าซ้ายกับกองหน้าหมายเลข 9 ของพวกเขาเนี่ยเล่นร่วมกันได้ดีนะครับ จังหวะที่พวกเขาเติมเกมขึ้นไปเปิดบอลจะเจาะตรงริมเส้นทางด้านขวานะฮะต้องระวังนะครับแบ็คขวาของพวกเราเนี่ยพวกเขาจะใช้ 2 ผู้เล่นก็คือฟอสเตอร์หมายเลข 9 แล้วก็แอนโทนีไปยืนใกล้ๆกัน แล้วเขาก็จะเปิด bomb มา แล้วก็จะให้คนหนึ่งคนใดในการขึ้นโหม่งแล้วก็เช็ด แล้วจะให้คนที่2ที่ยืนใกล้ๆกันเนี่ยเก็บบอลนะครับแล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการลุยเข้าไปแล้วก็จะมีการยิงประตูนะครับและก็ที่สำคัญเนี่ยฟอสเตอร์นะครับถือว่าเป็นกองหน้าตัวทีเด็ดหมายเลข9ของพวกเขาที่กองหลังของลิเวอร์พูลจะต้องจับตาดูดีๆจะต้องจับเอาให้อยู่นะครับท่านผู้ชม นะเขายิงประตูได้แล้ว1ลูกนะครับ3เกมยิงไป1ลูกนะครับสามารถเล่นได้แบบหน้าเป้าก็ได้นะครับจังหวะที่ แบ็ค หน้าตัวขวาหรือตัวซ้ายเนี่ย cross เข้ามาเนี่ยเขาก็สามารถเข้าไป tap in ก็คือยิงประตูได้ ในนัดที่เจอกับแมนยูเนี่ยเขาก็ยิงประตูได้จากลูกนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นหน้าเป้าก็ดีสามารถขยับออกไปทางด้านซ้ายก็ดีนะครับไปช่วยทางด้านซ้ายในการครอบครองบอลแล้วเลี้ยงจี้เข้ามาตัดในแล้วยิงสามารถลงมาครองบอลก็ได้เล่นในลักษณะหน้าอิสระหรือว่าหน้าตัวหลอกแบบ false nine ก็ได้นะครับโชว์ฟอร์มได้ดีติดทีมชาติตุนิเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าฟอสเตอร์อันนี้เรามาดูในเรื่องของจุดเด่นของเขาแน่นอนโค้ชทวน scout มา3เกมเนี่ยดูเหมือนว่าแดนกลาง นะฮะ2ตัวเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างเข้าขากัน ระหว่างฮุกกูชุกกูรวมถึงคันเล่นด้วยนะครับในจังหวะ เติมเกมขึ้นไปเล่นเกมรุกทั้ง2คนนี่ก็ช่วยในการครอบครองบอลได้ดีนะครับและหาจังหวะในการสร้างสรรค์เกมไปให้กับกองหน้าหรือจ่ายบอลออกตรงริมเส้นแล้วคอสเข้ามาเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีในจังหวะโต้กลับทั้ง2คนก็จะเก็บบอลฮุกกูชุกกูเก็บบอลแล้วจ่ายให้คันเล่นคันเล่นจ่ายเร็วนะครับออกไปให้กับเจ้าแอนโทนีแล้วจบด้วยการยิงประตูซึ่งเขาทำได้ค่อนข้างเนียนตามากๆนะครับในจังหวะโต้กลับต้องระวังดีๆนะฮะบอลเท้าสู่เท้าของเบิร์นลี่เนี่ยถือว่าเล่นดีทีเดียวมีระบบนะไม่ใช่เป็นฟุตบอลที่โฉงชางหรือว่าเป็นฟุตบอลที่โยนยาวแต่ฟุตบอลเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างจะเล่นด้วยกันแล้วก็มีความเข้าขากันลื่นไหลนะฮะสำหรับเกมรุกของสกอตต์พาร์เกอร์นะครับนะถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะแดนกลางของพวกเขานะครับ นะ แดนหน้านะครับหมายเลข9และก็ ทางด้านซ้ายนะครับครองบอลดีอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วนะครับผมมองว่าในนัดนี้ที่เกมกับเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะเจาะตรงริมเส้นทางด้านขวาของพวกเราแหละนะฮะถ้าใครที่ได้ลงแบดลี่ได้ลงหรือว่าเจ้าฟิมปงได้ลงเนี่ย ผมมองว่าเขาจะเจาะตรงขวาของพวกเราเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยใช้เคอร์เคสลงมาแล้วก็จะให้แบ็คขวาของพวกเราเติมเกมจากนั้นแล้วพวกเขาก็จะเจาะคืนนะฮะ เมื่อแบ็คขวาของพวกเราเติมเกมพวกเขาก็จะใช้กองหน้าตัวซ้ายแล้วก็ฟอสเตอร์มาเล่นงานของพวกเราตรงนี้ต้องระวังดีๆโคนาเต้ต้องเอาให้อยู่นะครับแล้วก็ฝากฝั่งของน้องไรอันกาเมนแบกต้องลงมาช่วยด้วยนะครับลงมาช่วยในการที่จะ cover น้องโคนาเต้อีกทีหนึ่งนะครับตรงจุดนี้ถือว่าสำคัญทีเดียวนะครับกองหน้าของพวกเขาตัวไม่ใหญ่ก็คือเจ้าฟอสเตอร์นะครับยิงประตูคมนะฮะส่วนเจ้าแอนโทนีก็มีความคล่องนะฮะท่านผู้ชมนะก็น่าจะสร้างความปั่นป่วนให้กับทางด้านขวาของพวกเราได้อยู่พอสมควรส่วนจุดอ่อนมีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะ จะเหนียวแน่นมากๆนะครับสำหรับลูกทีมของสกอตต์พาร์เกอร์ ในฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่าการรับมือจากลูกตั้งเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นเตะมุมลูกฟรีคิกเนี่ย เขายังรับมือยังไม่ค่อยดีนะครับในการยืนนะครับในการยืนตำแหน่งนะฮะในการป้องกันลูกตั้งเตะนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลูกคอร์สจะเป็นปัญหาของพวกเขาเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะในนัดที่เจอกับสเปอร์แล้วก็เจอกับแมนยูเนี่ยนะครับในเจอที่เจอกับสเปอร์เจอลูกคอร์สของเจ้าคูดูสนะครับเป็นการ cut back เข้ามานะครับท่านผู้ชมแล้วลิชาลิซอนเนี่ยก็จะยืนอยู่ข้างหลังนะยืนอยู่ข้างหน้า เซนเตอร์แบ็กของพวกเขา ซึ่งผู้เล่นของเบิร์นลี่ก็จะยืนอยู่ตรงนั้นประมาณ 2-3 คนแต่ว่าไม่สามารถที่จะป้องกันลูกคอร์สได้นะครับท่านผู้ชมซึ่งผมมองว่า ลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยก็อาจจะใช้ อาวุธเยอะท่านผู้ชมใช้ทั้งโมซาร่าเข้าไป cross ใช้ทั้งแบ็คขวา วิ่ง underlap เข้ามาตรงพื้นที่ assist zone หรือใช้กองกลางของพวกเรานะครับ playmaker อย่างฟอร์เรนเวียตเข้าไป cross ก็ได้นะครับผมมองว่าจุดนี้แหละที่จะเป็นจุดที่จะ เขาเรียกว่าเด็ดหัวนะฮะน้องใหม่อย่างเบิร์นลี่ได้ก็คือลูก cross ตรงพื้นที่ assist zone นี่แหละนะครับจ้องจับตาดูดีๆว่าลิเวอร์พูลของพวกเราจะทำได้ดีขนาดไหนนะฮะถ้าทำได้ดีตรงจุดนี้ผมว่าจะมีประตูเยอะมากๆนะครับอาจจะใช้ฮูโก้เอกิติเก้เข้าไปตรงนั้นก็ได้มีลอดเคอร์เกตเข้าไปตรงนั้นก็ได้แล้ว cross เข้ามาแล้วให้กองหน้าของพวกเราได้เข้าไปยิงประตูนะครับผมมองว่าจุดนี้แหละจะเป็นจุดที่ นำไปสู่ในเรื่องของชัยชนะของลิเวอร์พูลก็อาจจะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมแดนกลางของพวกเขามีความโดดเด่นในเรื่องของเกมรุกแต่เกมรับการยืนตำแหน่งอาจจะยังไม่สู้ดีมากนักนะฮะมีจังหวะที่คู่ต่อสู้เนี่ยนะครับแทงบอลทะลุตรงกลางเนี่ยซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเราทำได้ดีมากๆนะครับผมมองว่าถ้าเกิดว่าเจ้านะฮะ ฮุกูชุกูรวมถึงคันเล่นเนี่ยบุกเพลินๆหรือว่ายืนเหม่อๆเนี่ยเปิดช่องว่างให้ลิเวอร์พูลของพวกเราเจาะในแดนกลางเนี่ย ผมมองว่าหงายท้องทีเดียวนะสำหรับแดนกลางของพวกเขามันมีช่องโหว่นะครับท่านผู้ชมมันมีช่องโหว่ที่ลิเวอร์พูลจะเจาะได้นะครับอ่ะวันนี้โค้ชทวนก็นำเอานะฮะ เรื่องราวนะครับของ สโมสรที่เป็นเขาเรียกว่าคู่แข่งของลิเวอร์พูลในนัดต่อไปอย่างเบิร์นลี่นะครับมาวิเคราะห์มาเจาะลึกนะครับโค้ชทวนก็ได้ไป scout ทุกซอกทุกมุมทั้งเกมรุกเกมรับของเบิร์นลี่มาให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับศึกษาเพื่อดูเป็นน้ำจิ้มนะครับเวลาที่เราเจอกับลิเวอร์พูลกันจริงๆเนี่ยเราจะได้มองภาพออกนะฮะการเชียร์บอลของพวกเราก็จะมีอรรถรสมากขึ้นยังไงท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลกันได้เลยโค้ชทวนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวในคลิปต่อไปโค้ชทวนจะมาพูดถึงทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับว่าในนัดนี้จะมีกลยุทธ์จะมีวิธีการเล่นยังไงในการที่จะ เด็ดชีพหรือว่าเด็ดหัวเจ้าถิ่นอย่างทีมเบิร์นลี่นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ